แม่งวันๆต้องเจออะไรอีกวะ มาดูกันนะครับว่า เคสนี้คิดได้ยังไงนะฮะอันนี้ผิดวิธีนะครับ ผิดวิธีเป็นอย่างยิ่งอย่างมากนะฮะ
Set up by NRS SHOP.
นะครับสวัสดีครับพบกับพี่น้อง NRS อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะ ที่ เขาเรียกอะไรเป็นการวิจัย การรับน้ำหนักของแหนบ แบบ อีกหนึ่งประเภทนะฮะเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า เคสนี้คิดได้ยังไงนะฮะต้องเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวคิดอีกแบบใหม่ที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ นะครับ นี่เลยฮะเพื่อน เพื่อนๆเห็นรอยพวกนี้ไหมพวกรอยพวกนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมนะครับทำให้แหนบมันติดกันนะครับแล้วก็เชื่อมด้านหน้าด้านเดียวนะครับนี่ เชื่อมด้านหน้าเนี่ยทั้งคู่เลยนะครับ ด้านหลังไม่ได้เชื่อมนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเขาทำอย่างนี้ทำไมนะฮะทั้งซ้ายและขวานะครับเชื่อ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยรอยเชื่อมมันแตกออกจากกันแล้วนะครับ แล้วที่เขาเชื่อมแบบนี้ แนวคิดของเขาก็คือว่ารถคันนี้ เป็นรถที่ต้องการใช้บรรทุกนะครับใช้บรรทุกแล้วก็ เพื่อต้องการที่แบบว่ามันไม่ให้ยุบเยอะเนี่ยเขาก็เลยเชื่อมแหนบด้านหน้าทุกแผ่นเนี่ยให้มันติดกันนะครับลักษณะเหมือนกับรถซิ่งรัดแหนบนะครับคล้ายๆเดียวกันแต่นี้เป็นการเชื่อมติดไปเลยนะ ซึ่ง แบบนี้ผิดวิธีนะครับ ผิดวิธีเป็นอย่างยิ่งอย่างมากนะฮะจริงๆเสริมแหนบเอาอะไรอย่างเงี้ยจะวิธีไหนก็แล้วแต่นะแต่คงไม่ใช่วิธีนี้ นะครับ นะก็ เรามักจะเจออะไรที่มันแบบ น่าตื่นเต้นนะครับก็ดีครับสนุกกับการทำงานดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะบรรทุกนะฮะให้เสริมแหนบนะครับให้เสริมแหนบนะอย่าไปเชื่อมติดกันนะฮะรัดแหนบก็ยังพอตัวนะฮะรัดแหนบก็ยังพอตัวแต่เชื่อมแบบนี้ไม่ควรนะครับ ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆนะฮะเพราะว่าแหนบเองมันก็จะ เขาเรียกอะไร กลายเป็นเหล็กตายตัวนะฮะหมดหน้าที่ในการบรรทุกนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ต้องเปลี่ยนแหนบใหม่นะครับก็
อันนี้คือต้องทิ้งอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ต้องทิ้งอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> นะก็โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ เทคนิคหรือว่าแนวคิดในการทำรถนะฮะ นะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับแบบนี้อย่าทำดีกว่านะฮะถ้าจะทำแบบนี้อย่าทำดีกว่านะฮะก็ โอเคครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะฮะกับ NRS SHOP ทุกสาขากับ งานที่เราต้องเจออะไรที่มันหลากหลายแบบนี้นะไว้วันหน้าถ้าเราเจออะไรอีกเราจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ สวัสดีครับ
Set up by NRS SHOP.